มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุด พิมพ์และเชฟฟาง หลังถูกจับตาเลิกไม่เลิก รักหวานชื่นมื่นกันทุกวันนะคะสำหรับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงสาวพิมพ์พิมมาดาบริรักษ์สุภกร หลังเปิดตัวคบหากับเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศ ดูเหมือนจะไปได้สวยนะคะ มีโมเมนต์หวานๆสามคนพ่อแม่ลูกอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งเวลามีน้องพริมลูกสาวของเชฟฟางไปด้วยยิ่งดูเป็นครอบครัวดูน่ารักแล้วก็ดูอบอุ่นสุดๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะกลับกลายเป็นประเด็นถูกจับตาความสัมพันธ์อีกครั้งเมื่อเจ๊มอยได้แคปภาพจาก อินสตาแกรม พบว่าทั้งคู่ตอนนี้ได้ unfollow กันเรียบร้อยนะคะ แถมภาพคู่ก็หายเกลี้ยงไปจาก ไอ จี นะคะ โดยเพจดังระบุว่าคนคบกันไม่จำเป็นต้องตาม ไอ จี กัน ไม่ต้องลงรูปคู่อวดใครก็ได้ งานนี้ทำเอาเหล่าค้าเผือกค้าเมาทั้งหลายนะคะ ต่างสงสัยหรือว่ารักครั้งนี้จะล่มหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆจากปากของเจ้าตัวนะคะ ทั้งนี้พบว่าทั้งคู่มีความเคลื่อนไหว ทั้งสาวพิมพ์แล้วก็เชฟฟางต่างโพสต์ภาพลงใน ไอ จี Story เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของทั้งคู่ ขณะเดียวกันพบว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เชฟฟาง เพิ่งจะควงสาวพิมพ์ไปทานอาหารด้วยกัน แล้วก็มีการแท็กหากันอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ